สวัสดีค่ะ ช่อง Mystyle H นะคะ วันนี้มาดูต้นแคคตัสสายพันธุ์ดินสอดำนะคะ ก็ไปเห็นเออมีฝักเกิดขึ้นนะคะ เป็นฝักที่เกิดจากดอกนะคะ ที่แคคตัสสายพันธุ์ดินสอดำเนี่ยได้ เอ่อแทงก้านชูก้านดอกขึ้นมานะคะ แล้วก็บานไปแล้วก็เมื่อหุบ แล้วก็เหี่ยวแห้งไปก็เกิดเป็นฝักนะคะ ส่วนใหญ่แล้วดอกของต้นแคคตัสสายพันธุ์ดินสอดำเนี่ยจะ ออกดอกนะคะ ช่วงหน้าฝนนะคะ แล้วก็ออกดอกตอนกลางคืนนะคะ ก็มีกลิ่นหอมเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะติดฝักง่ายค่ะ ติดฝักก็หมายความว่ามีเมล็ดอยู่ข้างในเป็นการผสมของเกสรตัวผู้และตัวเมียนะคะ มีเมล็ดอยู่ด้านใน สามารถที่ ไปเพาะได้เมื่อมันแก่จัดนะคะ ขยายพันธุ์ได้ค่ะ